และแล้วที่ตากผ้าซักผ้าเราก็เสร็จสมอารมณ์หมายนะครับ ทำแบบชั่วคราวนะครับ ก็สังกะสีเก่าๆก็เหลือประมาณหกแผ่นนะครับ หกแผ่น ก็ไว้ตากผ้านะ แล้วก็เครื่องซักผ้าก็อยู่นี่ครับ ทีมงานช่างเราก็ แผ่นสุดท้ายครับ คอยดู โอ้ หาย มดตีด้วยนะ มดตี เออ มดตีเอา แผ่นสุดท้ายแล้วครับ โอเค สวยงาม สวยงามโดยการใช้สังกะสีเก่าๆ นะ ไม่เป็นไรหรอก ทำที่ตากผ้า มีอะไรครับผม อะไรครับ เออ น้ำต้มแก้วหนึ่ง พอมันเซาไข้นู่นอยู่ที่ถังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ